ตอนนี้น้ำเย็นที่อาตมาจะให้กินไปนี่นะ ก็เพราะว่าน้ำเย็นกินแล้วมันจะลงไปในร่างกายเรา แต่เพียงสติเราระลึกตามมาแต่เราตรงนี้เหมือนว่า ลักษณะตัวนี้มันเป็นการเหมือนเราบริกรรมพุทโธก็จะนึกอยู่ตรงนี้ หรืออะไรก็แล้วแต่มันจะอยู่ตรงนี้ลมหายใจก็จะอยู่ตรงนี้ แต่ถ้าน้ำเย็นปุ๊บมันจะไม่อยู่ที่ลมหายใจ มันจะลงถึงท้องเรา ถ้าลงถึงท้องเราปุ๊บเนี่ยเราก็ระลึกตามได้เลยฮะลึกว่าน้ำเย็นมันไปหยุดอยู่ตรงไหน เราก็ไปเอาสติของเราเนี่ย พยายามไปตามเลยฮะ บางครั้งไม่ต้องตามเนี่ยไปสกัดเลยฮะ ถ้ามันกินปุ๊บมันถึงท้องเราเลยนะเราก็ไประลึกอยู่ตรงนั้นเลยฮะ ว่าน้ำเย็นอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่เราเอาน้ำเย็นนั้นเป็นเป็นจะเป็นเป็นเป็นฐานที่ตั้งของจิต เออน้ำเย็นฐานที่ตั้งของจิตไม่ต้องเอาลมฮะ เพราะลมไม่ต้องสังเกต หรือเราไม่ต้องสังเกตคือเราเป็นเป็นเป็นการทดลองฮะ เป็นการทดลองวิธีการภาวนาว่าทำยังไงถึงจิตเราจะไม่ออกข้างนอก ก็เลยอาจารย์ก็เลยจำเป็นเอาน้ำเย็นช่วย เพราะถ้าน้ำเย็นกินแล้วนะ มันกินไปแล้วมันต้องลงไปในท้องเราแน่นอนเพราะมันจะไปที่อื่นไม่ได้ อ่าเราก็ระลึกรู้ได้เพราะมันเย็น ฮะมันเย็นตอนนี้จิตเราก็จะเราจิตเราก็จะเป็นสมาธิง่ายมันก็จะลงดิ่งไปเรื่อยๆ อ่าถ้าน้ำเย็นถึงท้องเราเมื่อไหร่นะ ถึงท้องนะนี้เราก็จะลึกถึงว่ามันอยู่ตรงไหน เราสติเราก็กำกับอยู่ตรงนั้น แล้วพยายามอยู่ตรงนั้นเรื่อยๆแต่ถ้าไม่มีน้ำเย็นเนี่ย อาตมาให้โยมสังเกตดูเอ่อนึกดูว่า สะดือโยมมาอยู่ตรงไหน โยมหลับตาโยมนึกไม่เห็นหรอกฮะ นึกไม่เห็นว่าจะอยู่ตรงไหน นึกได้แต่ตำแหน่งไม่ชัดเจน แต่ถ้าให้กินน้ำเย็นแก้วหนึ่งปั๊บ น้ำเย็นมันลงไปปั๊บมันจะรู้ตำแหน่งเลยว่าอยู่เหนือสะดือหรือใต้สะดือ เออมันจะมีตัวรู้สึกฮะมันจะมีตัวรู้สึกตรงนั้นขึ้นมา ถ้างั้นน้ำเนี่ยจะเป็นจะเป็นวิธีการภาวนาให้มันลงง่ายขึ้น แต่ถ้าไม่มีน้ำเย็นตรงนี้มันก็จะลงลำบาก นะลงลำบาก ถ้างั้นเลยต้องต้องเราเราก็ต้องไป เออเรารักษามันตรงนี้ให้ดีก็ ก็ก็เลยตอนนี้ก็ต้องให้ให้ให้กินน้ำเย็นกัน นะกินน้ำเย็นดูว่าเออมันเป็นยังไง ถ้ามันลงไปแล้วลงไปถึงตรงไหน สุดท้ายความเย็นมันอยู่ตรงไหนเราก็ตั้งสติไว้ตรงนั้น อ่าถ้างั้นการเรียนถ้าถ้าเรามีสติกำกับกับน้ำเย็นแล้ว จิตเราก็ไม่วอกแวกไปที่อื่น นะมันจะไม่แกว่ง เพราะน้ำเย็นมันอยู่ในท้องเรา ถ้าไม่มีน้ำเย็นเราก็จะมากำหนดที่ลมหายใจแทน ลมหายใจแป๊บเดียวมันก็ไปนู่นไปนี่แหละมันไม่ค่อยจะอยู่ทั้งทั้งลมมันอยู่ในในในจมูกเรานะ แต่จิตที่เราไปนะมันไม่มันไม่ได้เอาลมไปด้วย มันก็เสือกไปเองนะฮะ ดังนั้นเลยอาจารย์ก็เลยจะต้องหาวิธี ว่าจะเอาวิธีไหนจิตใจโยมจะลงให้เป็นสมาธิได้ ก็เลยต้องหาอุบายช่วยไอการภาวนาเนี่ย ที่วิธีการภาวนาทั้งหมดมันเป็นอุบายทั้งหมดเลยฮะ ไม่ว่าพุทโธก็เป็นอุบายเหมือนกันธัมโมอุบายเหมือนกันและสูดลมหายใจก็เป็นอุบายเหมือนกัน และยุบหนอพองหนอก็เป็นอุบายเหมือนกัน คือทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมันเป็นมันเป็นอุบายการเพื่อจะทำใจของเราให้สงบให้ได้นะแต่ตอนนี้บางคนก็มีวาสนามันใจก็สงบได้แต่บางคนมัน มันไม่มีจิตยังไงก็ไม่สงบ นะนั่งสมาธิอยู่แต่ใจมันไม่สงบเลย นั่งปุ๊บมันก็จะไปเลยฮะ ตอนไม่นั่งไม่ไปฮะ หลับตาเมื่อไหร่เสือกเห็นก็ไม่รู้ไอ้อะไรก็ไม่รู้เห็นไปหมด ไอ้ตอนลืมตาไม่เห็นแต่หลับตามันเห็น ก็เลยเรามานั่งสมาธิก็ไม่ว่ามา จิตเราไม่เป็นสมาธิ จิตเราก็ออกไปไปเห็นต่างๆนานาที่เห็นก็ไม่ได้เห็นตัวเองนะ ตัวเองไม่เห็นนะฮะแต่ไปเห็นสิ่งนั้นนะไม่ใช่ตัวเองเลยฮะ เลยเหมือนเรานั่งภาวนาเอ๊ะทำไมถึงไปเห็นอย่างนั้น ดังนั้นเลยตรงนี้อาตมาก็จะมีตัวช่วยเพิ่มสติ เพิ่มสติให้รู้ข้างในว่า ถ้าเรากินน้ำเย็นไปแล้วมันจะมีสติระลึกรู้ได้เพราะน้ำเย็นมันจะมันเป็นตัวช่วย ทำให้เรารู้ภายในของเรา แต่ถ้าไม่มีน้ำเย็นมันจะช่วยให้รู้สึกไม่ได้ เหมือนโยมนึกถึงว่าเออลำไส้โยมโยมก็นึกไม่ออกหรอก นึกไม่ออกเพราะเราไม่เคยนึกเข้าข้างใน เราไปนึกแต่ข้างนอกจิตใจเราก็ไปข้างนอกหมดมันไม่อยู่ข้างในเลยฮะ ทั้งนั้นเลยวันนี้ก็ต้องหาตัวตัวตัวช่วย นะครบกันยังเกือบครบยังเนี่ยฮะ แต่ครบกันแล้วก็จะให้ทานกันไปเลย นะ อันนี้คือเป็นการทดลองนะ อ่าถ้าการทดลองนี่เราก็ต้องเราก็ต้องปล่อยนะฮะ เราต้องปล่อยภาระอื่นไม่ต้องสงสัย ให้ระลึกตามน้ำเย็นไปอย่างเดียวเลยมันเย็นไปถึงไหนก็ตามมันไปถึงนั้น แล้วก็พยายามตั้งสติไว้ให้ดีฮะ นะตั้งสติไว้กับความเย็น ให้มันมีความต่อเนื่องต่อเนื่องกันไปจิตใจเราก็จะเกิดความนิ่งขึ้นมาทันทีเลยฮะ ถ้างั้นถ้าถ้างั้นมันไม่รู้จะเอาอะไรอ่ะ ที่จะจับได้ เพราะเราจะเอาพุทโธจับก็ไม่ค่อยจะอยู่อ่ะอาตมาก็ไม่ได้ง่ายๆจับยากฮะ มันจับยากมากเลยฮะ เอาใครทานก็ทานไปก่อนเลยนะ ให้หมดไปเลยนะฮะ เอ่อทานน้ำเย็นให้หมดไปเลยนะฮะ ให้หมดไปเลยแล้วตอนนี้หมดปุ๊บโยมก็หลับตาฮะ อ่าอย่าให้มันค้างอยู่นะฮะ หลับตานะก็ระลึกตามดูว่าสังเกตดูว่าน้ำเย็นของเราที่กินไปนั้น มันลงไปถึงไหน แล้วก็เอาสตินำไปฮะสติตามไปฮะ ระลึกตามไปเรื่อยๆอ่ะดูว่าน้ำเย็นของเรามันไปถึงตรงไหนแล้ว อ่าถ้ามันลงถึงท้องเราเราก็ระลึกตรงนั้น ถ้ามันลึกไปเรื่อยๆเราก็ตามไปเรื่อยๆไปฮะ ตามมันไปเรื่อยๆเรื่อยๆไปก็มันจะง่ายในการภาวนาฮะ อ่าพอกินก็กินเร็วๆอย่ากินช้า พอกินงั้นมันมันมันช้าเกินไปฮะกินเลยกินแบบหิวเลยฮะเกือบไปเลยฮะเออเพราะช้าๆร่างกายของเรามันร้อนมากฮะ ถ้างั้นความเย็นมันจะน้อยมากเลยในร่างกายเราถ้าเรากินหมดเร็วปุ๊บ เราสังเกตดูเลยว่าไอ้ความเย็นของเราน่ะตอนนี้ไปถึงท้องหรือยัง ถ้าไม่ถึงท้องให้เรา ให้เราสูดลมหายใจขึ้นมาหน่อยเปิดทางฮะ แล้วก็เอาลมหายใจเข้าไปไปตามน้ำเย็นอีกทีหนึ่ง ให้มันลงไปลึกๆนะฮะ นะให้ลงไปลึกๆเลย อ่าถ้างั้นบางครั้งก็ถ้ามันลงไปไม่ได้ขยับเขยื้อนร่างกายทั้งนิดหนึ่ง ขยับเขยื้อนให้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  ให้น้ำเย็นอ่ะมันลงถึงท้องเราให้ได้ก่อนนะ ถ้าลงถึงท้องเราได้เมื่อไหร่นะฮะ ตอนนี้เราจะมีตัวรู้แหละ คือความรู้สึกว่าเย็น ลมหายใจไม่ไม่ต้องมาสังเกตตรงลมหายใจนะไม่ต้อง ให้สติเราไปสังเกตตรงน้ำเย็นแทน ให้เราระลึกรู้ตรงนั้นอ่ะหลับตาก็นึกไปตรงนั้นอย่างเดียวฮะ เพราะการระลึกรู้ตรงนี้มันง่าย ถ้าเราจับความเย็นได้ปุ๊บน่ะจิตเราก็จะไม่ไปที่อื่น แต่ถ้าเราไม่จับถ้าจับน้ำเย็นไม่ได้อ่ะเดี๋ยวก็จะไปนู้นไปนี้ อ่าถ้างั้นน้ำเย็นอ่ะเราต้องกินให้เลยกินแล้วกินเลยกินให้หมดไปเลย เสร็จแล้วเราก็นั่งสังเกตดูเลยว่าเออมันลงไปถึงไหน ถ้ามันลงถึง ลิ้นปี่เราถ้าลิ้นปี่นี่มันแน่นเกินไป ให้ให้เราสูดลมคลายขยับเขยื้อนร่างกายทั้งนิดหนึ่ง ให้มันถึงหน้าท้อง ถ้าถึงหน้าท้องปุ๊บนะฮะ โยมก็จะหลับตาให้สนิทเลยฮะ หลับตาให้สนิทก็พยายามนึกไว้ตรงนั้นน่ะ ถ้าน้ำเย็นมันขยับเขยื้อนลงไปเรื่อยๆถ้าลงไปลึกเท่าไหร่โยมก็ตามไปเรื่อยๆไปฮะ จนถึงอาจจะถึง ใต้สะดือเราก็ตามฮะ ถ้าใต้สะดือเราก็ตามเราก็พยายามระลึกตามไปฮะ คือมันไปสุดตรงไหนหยุดตรงไหนตั้งสติไว้ตรงนั้น แล้วก็พยายามระลึกไว้ตรงนั้นให้ดีฮะ และจิตใจของเราก็จะได้สงบเพราะเหมือนเรานั่งสมาธิเราก็จะได้นั่งสมาธิจริงๆนะเพราะจิตใจเรากลายเป็นสมาธิแต่จิตไม่ได้เป็นสมาธิ เลยจำเป็นต้องเอาน้ำวิธีอุบายน้ำเย็นช่วย ช่วยทำให้จิตของเราจะได้ลงได้ ถ้างั้นจิตของเราก็จะไม่ลงเลยฮะ มันจะพุ่งซ่านเลยฮะ มันจะไปโน่นไปนี่ต่างๆนานา ทั้งนั้นเลยอันนี้มันเป็นอุบายที่เอามาสอนญาติโยมตรงนี้ก็เพื่อ เป็นแนวทาง เพื่อเป็นการคือทุกอย่างการภาวนามันมันต้องหาแนวทางอยู่แล้วฮะ อ่ามันต้องหาอุบายช่วยที่เราไปหลายสำนักหลายครูหลายอาจารย์ก็เพราะว่าเราอยากจิตสงบ แต่ตอนนี้เราไปแล้วมันไม่สงบแล้วทำไงมันไม่สงบ ไปอยู่ที่เงียบสงัดยังไงมันก็ไปสงบที่ทีและจิตของเราก็ไม่เคยนิ่งมันนิ่งไม่ได้ทีทีเลย ดังนั้นเลยอาจารย์ก็ว่า อุบายของอาจารย์สอน ก็มันเป็นอุบายเหมือนกันฮะ ดังนั้นญาติโยมก็ลองระลึกตามไปนะฮะ นะไอการที่เราจะนึกอย่างอื่นจะเพิ่งนึกไปฮะ ให้ระลึกไปแค่ความรู้สึกว่าเย็นอย่างเดียว ถ้าความเย็นลงไปลึกๆเท่าไหร่โยมก็ระลึกตามไปฮะ ไม่ไม่ต้องไอแบบนี้ไม่ต้องบริกรรมพุทโธนะเพราะน้ำเย็นมันแทนพุทโธไปแล้ว นะน้ำเย็นแทนพุทโธเพราะน้ำเย็นมันทำให้เรารู้ได้เลยฮะ เรารู้ภายในของเราพยายามสังเกตให้ดีฮะ สติที่เรามีนั้นนะพยายามระลึกไว้ให้ดีฮะ อ่าไม่ไม่ต้องไประลึกอย่างอื่นระลึกแค่นั้นนะ สังเกตดูน้ำเย็นให้ดีนะ เราระลึกเรื่อยๆเรื่อยๆไป จิตใจของเราก็จะไม่ไปที่อื่น ถ้าเราจับน้ำเย็นได้มันก็จะไม่ไปที่อื่นถ้าเราจับน้ำเย็นไม่ได้มันก็จะไปที่อื่นทันทีเลยฮะ ถ้ามันไปที่อื่นปั๊บเรามานั่งภาวนามันก็ไม่สงบ เพราะไม่สงบเพราะอะไรเพราะจิตเราอ่ะกายสงบแต่ใจไม่สงบ ทั้งนั้นเลยอาจารย์ก็เลยให้ช่วย ให้พวกเรามีสติขึ้นมา คือนั่งภาวนาก็เพื่อสร้างสติ สติภายในของเราอ่ะ สติเรามีแต่ที่เราส่งไปข้างนอกเราส่งได้ตลอดเวลา แต่เราส่งไประลึกรู้ภายในของเราไม่เคยไม่เคยคิดถึง นึกไม่ถึงว่าจะนึกไปได้ยังไงมันจะอยู่ข้างในได้ ทั้งนั้นเลยเป็นนี้มันเป็นอุบายเป็นอุบายการสอนธรรม